สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Rak พาเที่ยว จะพามาซื้อลูกชิ้นยืนกินนะครับ นี่ครับ ครับลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะครับนี่ครับซื้อแล้วนะครับ นี่ก็7 ไม้ 20นะครับ ในบ้านที่ซื้อนะครับ แล้วก็ไปกินนะครับ ข้างอ่างเก็บน้ำนะครับ ไปกันเลยครับนี่ครับมาถึงแล้วนะครับ ไปชมวิวแล้วก็มาหัดแต่งเพลงด้วยนะครับ นี่ครับ จะแต่งเพลง คิดชื่อเพลงไปแล้วนะครับชื่อเพลงว่าลูกชิ้นยืนกินนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ราดน้ำจิ้มเลยนะครับ ตรงนี้ยังไม่ราดน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ นะครับมีเรือด้วยนะครับ กำลังพายเรือเลยนะครับชมบรรยากาศ ข้างๆอ่างเก็บน้ำนะครับ ลมเย็นๆนะครับ กับลูกชิ้นยืนกินครับ ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับน้ำจิ้มครับ ตามรอยลิซ่านะครับ เดี๋ยวครับมากินกันเลยครับ ครับ แดดล่มลมตกนะครับ เย็นๆนะครับ บรรยากาศ น่านั่งแต่งเพลงมากเลยครับ ครับชื่อเพลงลูกชิ้นยืนกินนะครับคลิปหน้านะครับ คลิปนี้มานั่งมายืนกินก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ลูกชิ้นหมูนะครับ แซ่บครับแซ่บ คลิปนี้ Rak พาเที่ยวพามานะครับยืนกินลูกชิ้นข้างอ่างเก็บน้ำนะครับ ชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับนี่ครับ วิวสวยๆนะครับ แล้วก็มาแต่งเพลงนะครับ นี่ก็ ลูกชิ้นแดงนะครับ ยาวไปยาวไปครับ จิ้มน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ กินไปด้วยแล้วก็คิดเพลงไปด้วยนะครับ คิดได้นิดนึงเลยนะครับ เพลงลูกชิ้นยืนกินนะครับคิดได้ ท่อนแรกแล้วนะครับ นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ โอ้สุดยอด ทีนี้อีกมุมหนึ่งของอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็คือจะมีทาง วิ่งออกกำลังกายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็หาบรรยากาศนะครับนั่งแต่งเพลงนะครับ ลมเย็นๆนะครับ ลมเย็นๆน้ำเย็นๆนะครับ แต่ไม่ได้ลงน้ำนะครับ นั่งอยู่ข้างอ่างกับอ่างเก็บน้ำนะครับ นะครับอีกมุมหนึ่งของอ่างนะครับมี ดอกบัวนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวจะซูมให้เห็นเรืออีกลำหนึ่งนะครับนี่ครับเรืออีโปงนะครับ ลมพัดใบบัวนะครับ สำหรับเพลง ลูกชิ้นยืนกินนะครับคลิปหน้านะครับ จะพยายามแต่งให้เสร็จไวๆนะครับ แต่ก็ ทำได้เท่าที่จะทำได้นะครับ ที่มองไปภูเขาสองลูกนั้นคือ เขากระโดงนะครับ ภูเขาไฟนะครับเขากระโดง ก็อยู่เลยเขากระโดงไปก็สนามช้างอารีนานะครับ สนามฟุตบอลนะครับ มองเห็นไกลๆนู่นนะครับ เขากระโดงนะครับ คลิปนี้มาชมเรือก่อนนะครับนี่ครับเรืออีโปงนะครับกำลังพาย สบายๆชิวๆเลยนะครับ ผมก็มานั่งแต่งเพลงนะครับ มายืนกินลูกชิ้นนะครับ ข้างอ่างนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ๆนะครับ ก้าวกันต่อไปนะครับ ท้อได้แต่อย่าถอยนะครับ ผมก็ท้อเหมือนกันครับเนี่ย แต่ก็คงไม่ถอยนะครับ ก็จะพยายามแต่งเพลงเรื่อยๆนะครับคิดอันไหนออก ก็แต่งกันไปนะครับ ช่วงเย็นนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ลมเย็นๆนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ